ในประเทศไทยกันบ้างนะคะแม้ว่าที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ อากาศก็จะไม่หนาวทั้งทางภาคเหนือหรือว่าภาคอีสาน แต่ว่าหนาวเย็นต่อเนื่องกันมาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็จะหนาวต่อไปแบบนี้อีกกี่วันนะคะ วันนี้ติดตามในดินน้ำลมฝนกับคุณพิมนาราอรุณโนนะคะ ซึ่งไปอยู่ที่หน้าสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ค่ะ
กมลวันคุณวราวิทย์คะถ้าหากว่าวันนี้คุณผู้ชมที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ตื่นมาแต่เช้าแล้วก็ออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ ก็คงจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นแบบดิฉันตอนนี้ค่ะ ซึ่งกรุงเทพมหานครนั้นมีอากาศเย็นมา สองสาม วันแล้วนะคะ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้และวันนี้ค่ะ เราจะมาดูสาเหตุกันนะคะว่าเพราะอะไรกรุงเทพมหานครแล้วก็ประเทศไทยตอนบนนั้นยังคงมีอากาศเย็นอยู่นะคะ สาเหตุค่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะคะ หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ยังคงแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่งผลให้ตอนบนของประเทศไทยค่ะนั่นก็คือภาคเหนือและภาคอีสานนั้นมีอากาศหนาวเย็นนะคะ เมื่อบอกว่ามีอากาศหนาวเย็นนั้นก็คือว่ามีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ และบางพื้นที่บนพื้นราบในภาคเหนือและภาคอีสานบางพื้นที่นั้นมีอุณหภูมิถึง สิบ องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะคะ ส่วนบนยอดดอยแล้วก็บนยอดภูนั้นก็มีอุณหภูมิต่ำกว่า แปด องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งเรียกว่าเป็นอากาศหนาวจัดเลยทีเดียวนะคะและสำหรับกรุงเทพมหานครค่ะในวันนี้นะคะ อุณหภูมิต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ และสูงสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ได้จะสัมผัสอากาศเย็นแบบนี้นะคะ หลายคนสงสัยว่าอากาศจะเย็นไปจนถึงเมื่อไหร่นะคะ ถ้าหากว่าเป็นคนกรุงเทพเองอาจจะชอบอากาศแบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งในรอบปี แต่ว่าสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานในบางพื้นที่นั้นกำลังประสบกับปัญหาภัยหนาวนะคะ ก็คือเดือดร้อนเพราะว่าไม่มีเครื่องกันหนาวค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาบอกนะคะว่าอากาศหนาวระลอกนี้นะคะจะต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ และหลังจากนั้นอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นนะคะ คืออากาศจะอุ่นขึ้นเล็กน้อยค่ะ ดังนั้นนะคะ คนกรุงเทพมหานครก็จะพบกับอากาศเย็นแบบนี้ อุณหภูมิค่อนข้างทรงตัวแบบนี้นะคะ ไปจนถึงวันอาทิตย์นี้หรือว่าวันจันทร์นี้นั่นเองค่ะมาดูในส่วนของภาคใต้กันบ้างนะคะ ในช่วงนี้ภาคใต้ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุม อ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้นั้นยังมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ส่งผลให้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ พื้นที่ที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือที่บริเวณจังหวัดสงขลาลงไปนะคะ นอกจากนี้คลื่นลมก็จะแรงด้วย โดยจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ ดังนั้นชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ และผู้ที่อยู่ในภาคใต้ตอนล่างต้องระวังฝนตกหนักนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้เลยค่ะ